ได้ค่ะ เสื้อตอนนี้จะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าอีก 5 นาทีกำลังจะมานะคะ ใครยังไม่ได้รอได้นะคะ เสื้อกำลังมีมานะคะ
ท่านใดอยากได้เสื้อนะครับ ตอนนี้ สินค้าหมดชั่วคราวแต่ว่าอีกประมาณ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะมีของชุดใหม่มานะครับ อดใจรอสักครู่นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่บอยนะครับ บอยปกรณ์นะครับที่มาช่วยนะครับ พวกเราขายเสื้อนะครับทำให้ขายดิบขายดีมากเลยนะครับ
ใครที่เดินโอ้โหดังมากเลยครับเอาไป ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับผมสามารถมาช่วยกันซื้อเสื้อได้นะครับผม ว่านะครับพิธีกรี๊ดทำไมครับ ครับ แต่ว่าตอนนี้เสื้อเราขายดีมากนะครับของกำลังหมดแต่ว่าอีก15 นาทีก็กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาอีกเต็มเลย คนไทยเราไม่ทิ้งกันครับช่วยเหลือกันครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับสามารถหยอดเราจะมีกล่องสมทบได้ตรงนี้นะครับพิธีเอามาดูก่อน เดี๋ยวเราจะไปเดินเรี่ยรายด้วยนะครับ
สวยละ สุดสวยละ สุดตัว